เห็นเห็นหน้าคนตายแล้วสุดยอด
อ่ะเร็วเร็ว
อ่ะก็คือโรงแช่ไม้อยู่ตรงศาลาสาธิตธรรมานุเคราะห์อยู่ที่เวียงป่าเป้า นะครับทีนี้มาดูโรงแช่ไม้เนี่ยเขาเขาแช่ไม้ซางหม่นครับลองมาดูนี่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 ก่อนจะแช่เนี่ยเขาจะเจาะทะลุทะลวงความยาวประมาณโดยประมาณก่อนนะหกเมตรโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับเรามาดูไม้
One, two, three, come on!
ครับอันนี้เรามาเจอเรียกว่าผู้จัดการดีกว่าเนาะอ่าท่านนี้ครับ อ่า
ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับแนะนำหน่อยว่าชื่ออะไรแล้วก็
ครับผม
ที่นี่ตรงไหนทำงานอะไรบ้างมี
ครับ
product อะไรบ้าง
ครับผม
มีสินค้าอะไรบ้างเอาว่าสิ
ครับผมก็ วันนี้อาจารย์ให้เกียรติมาเนาะ
อ่าลุงกลมลุงกลมลุงกลม
อาจารย์วิกรม ลุงกรมนะครับลุงกรมให้เกียรติมาที่
อ่า
ศูนย์พัฒนาศีลธรรมเวียงกะหลงหรือองค์กรธรรมิกสังคมเวียงกะหลงที่นี่นะครับ
อ๋อ
องค์กรธรรมิกสังคมที่นี่เนี่ย ประกอบไปด้วยหลายอย่างตรงนี้คือศูนย์ไผ่ศูนย์หรือว่าวิสาหกิจชุมชนไผ่พัฒนาเวียงกาหลง
อ๋อมีมีอย่างอื่นอีกด้วยไหมมีทำหลายๆอย่างมีอะไรบ้าง
ซึ่ง จริงๆมันมีวิสาหกิจตรงนี้มันมีอยู่ทั้งหมดสี่วิสาหกิจ
อ่าลองแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
อ่ะก็คือหนึ่ง
หนึ่ง
วิสาหกิจเซรามิกเวียงกาหลง
อ๋อมีเซรามิก
อ่าสองวิสาหกิจน้ำดื่มและอาหารเวียงกาหลง
อ๋อน้ำดื่มอาหารสาม
อ่าแล้วก็ อันที่สามวิสาหกิจชาสมุนไพรเวียงกาหลง
ชาใช่ไหม อ๋อชาสมุนไพร
อ่าแล้วก็อันดับที่สี่ก็คือวิสาหกิจไผ่พัฒนาเวียงกาหลง
อันนี้พึงจะเริ่มตั้งได้ประมาณ
อ่าเพิ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราทำเป็นศูนย์ส่งเสริมพัฒนาไผ่แต่ว่าในปีนี้
อ๋อ
เราจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนไผ่อ่าเพิ่งจัดตั้งในปีนี้ใช่
อ๋อ เพิ่งจะเพิ่งจัดตั้งได้ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
จัดตั้งได้ประมาณ จริงๆแล้วศูนย์เราดำเนินการมาประมาณสามปี
สามปีแต่ว่ามาปรับมาปรับเป็น
ครับผมที่มีการจัดตั้งกัน มาปรับเป็นวิสาหกิจได้ประมาณปีนี้หนึ่งปีปีนี้
หนึ่งปีเออหนึ่งปีอ่าโดยมีทางจะเรียกแนะนำตัวว่าไงดีผมจะเรียกคุณเรียกว่าไงดี
อ่าเรียกหนานเอฟก็ได้ครับเนาะในตอนนี้เพราะว่าเคยบวช
เป็นหนานคำว่าหนานนี่คืออะไร
หนานนี่หมายถึงว่าเราได้บวชณสถานที่แห่งนี้ที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์
หนานนี่คือ เขาเรียกหนานในคนทางเหนือเขาเรียกว่าคนทางใต้เขาเรียกทิศ
ทางหนานนี่ อ่ะทางภาคกลางเรียกทิศเนาะ
อ่า
ทิศอ่าหรือว่าคนที่เคยบวชมาใช่ใช่
ทิศทิศ ทิศนะนี่ทิศ
ครับผมใช่
ทิศทิศเอฟ
ทิศเอฟ
ทิศเอฟ
ใช่ใช่
แล้วแต่ว่าคนเหนือเขาเรียกหนานเอฟ
หนานเอฟใช่ใช่
อ่า คือทิศกลมทิศกลมเพราะก็เคยบวชเหมือนกันทิศกลม
ทิศกลม
ทิศกลม
ทีนี้ ผมผมไอ้นี่นิดนึงอาจารย์เพราะว่าบอกที่มาที่ไปของที่นี่นิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเรามีนโยบายจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์ธรรมสาธิตเวียงกะหลงท่านเป็นประธานองค์กร
อ่าอ่า เออเออเออ อ่า ครับ
ธรรมิกสังคม
อ่า
ท่านได้ให้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งโครงการไผ่ โดยมีนโยบายที่ท่านให้ตั้งแต่ที่แรกโดยมีสโลแกนก็คือปลูกไผ่สร้างรายได้ให้ป่าชุ่มเย็น
อ๋อ
เป็นสโลแกน
ปลูกไผ่สร้างรายได้ให้ป่าชุ่มเย็นอ่าก็ก็ชัดเจนเนาะ
ใช่ ท่านได้ท่านได้ให้สโลแกนมาตอนจัดตั้งเลย
อ่า
ตอนจัดตั้งเลยแล้วก็ให้แนวทางนโยบายโดยเฉพาะยิ่งท่านบอกว่า
อ๋อ
พยายามที่จะส่งเสริมเรื่องของความเป็นสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
ความให้โลกเกิดความร่มเย็นเป็นสุขเป็นอะไรโลกสีเขียว
อ๋อ
อันนี้เป็นนโยบายหลักที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พยายาม
อ๋อ
เหมือนกับส่งเสริมไป
อ่า
อ่าฉะนั้นของเราเนี่ย ก็เลยมีการส่งเสริมด้วยด้วยมูลนิธิของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือมูลนิธิสาธิตธรรมานุเคราะห์
งานของที่นี่ประกอบด้วยกิจกรรมอะไรบ้างกิจกรรมของที่นี่
จริงๆงานของประกอบการขับเคลื่อนด้วยมูลนิธิสาธิตธรรมานุเคราะห์ประกอบด้วยห้าวัตถุประสงค์หนึ่งส่งเสริมการศึกษา สอง ส่งเสริมอาชีพสามส่งเสริมพระพุทธศาสนา
อืม อ่า
สี่ส่งเสริมสาธารณประโยชน์และก็ห้าส่งเสริมเรื่องของการสังคมสงเคราะห์
อ่า อ๋อ
ห้าวัตถุประสงค์
โอ้ครับอ่าลงลึกเรื่องไผ่ เรามีกิจกรรมอะไรบ้างเกี่ยวกับไผ่เนี่ยมีตั้งแต่คุณทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ เนื่องจากเราได้เริ่มต้นไผ่ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันเรามีการส่งเสริมเรื่องของการปลูกไผ่ปลูกไผ่
ปลูกไผ่อ่า
อ่าทีนี้ในโครงการที่ได้รับนโยบายจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านบอกว่าทำยังไงได้เหมือนว่าโลกเราเนี่ยมันร้อนขึ้นเนาะเราพยายามจะส่งเสริมปลูกในพื้นที่ของเราให้ได้สักหมื่นไร่ได้ไหมหมื่นไร่ก็เหมือนกับให้โลกมันร่มเย็นขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อก็พันธุ์ที่เลือกใช้ตัวนี้ที่ศูนย์นี้ใช้พันธุ์อะไรหรือว่าปลูกหลายพันธุ์
อ่า ตอนนี้เบื้องต้นเน้นเน้นก็คือไผ่ไผ่ซางหม่นครับ
เน้น อ๋อไผ่ซางมน
ไผ่ซางหม่นเพราะเรามีอนาคตข้างหน้าในกลุ่มไผ่ของเราเนี่ย
อ่าอ่า
มีวางแผนในเรื่องของการที่จะกลับมาแปรรูปอีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดไม้หน้าสี่หน้าห้าหน้าหกอันนี้มันเป็นมันเป็นอนาคตเนาะมันเป็นโครงการในอนาคต
ครับ ต้องมีปลูกไผ่ก่อน
ปลูกไผ่ก่อนใช่
มาปลูกไผ่ก่อนเดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ของที่นี่ก็คือต้นกล้าพันธุ์ นะต้นกล้าพันธุ์มีแบบหน้าตาเป็นยังไงหนึ่งที่หนึ่งอย่างนะกล้าพันธุ์นะอันที่สองลำลำที่นี่มี product จากลำมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่ะลองว่าดูสิอ่ะลองดูนี่ดูตรงนี้ก่อน
ครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ
อะไรกันบ้าง
เรื่องของไผ่ ตอนนี้เราเน้นอยู่ไผ่อยู่สามตัวที่เราแช่นะฮะมีการแช่น้ำยาโบแลกโบลิกรวมกัน
อ่า อ่า อ๋อ
ก็ไผ่ตัวนี้น้ำยาเราก็ซื้อมาตามมาตรฐานที่เขาแช่กัน
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อันนี้
ฉะนั้นไผ่ที่แช่ เป็นไผ่ซางหม่น
นี่นะ
ครับผม
เอามาจากแหล่งไหนเนี่ยแม่พันธุ์มันเอ้ยไม่ใช่อะไรแม่พันธุ์ลำเนี่ยอยู่ที่ไหน
ในพื้นที่เลยครับอาจารย์
อ๋อเหรอ
ในพื้นที่เลย
อ๋อ
ในพื้นที่เลยใช่ในพื้นที่เลยเพราะว่าแต่ว่าในพื้นที่นี้การปลูกของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีหัวไร่ปลายนาเหมือนที่อาจารย์บอกเนาะก็คือแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านก็จะมีกอสองกออะไรเงี้ยแล้วก็ไปตามเก็บมา
แล้ว อ่าอ่า โอ้โห
รวบรวมมา
ก็ลำบากมากเพราะว่า
ลำบากมาก
มีค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าแต่ละบ้านไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมใช่
ไม่ได้ทำเป็นเชิงเศรษฐกิจแต่ทีนี้ที่จะมาแช่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแช่กันเนาะ
ใช่ใช่ ก่อนที่จะแช่ ได้
อันนี้ต้องไปเจาะใช่ไหม
ต้องเจาะก่อนครับต้องเจาะก่อน
เจาะก่อน
ใช่ครับ
เจาะก่อน
เจาะทั้งหัวและก็ท้าย
อ๋อให้ทะลุถึงกัน
ให้ทะลุถึงกันเพื่อให้น้ำยาถึงกัน
แล้วได้ความยาวล่ะครับความยาวยังไง
ความยาวตอนนี้เบื้องต้นเราตัดอยู่ที่หกเมตรยี่สิบ
หกเมตรยี่สิบตัด
ใช่หกเมตรยี่สิบ
แล้วก็เอาไปแช่
ใช่ครับผม
อ่าไม่แช่แล้วมีไซส์หรือมีขนาดต่างๆนี่มีขนาดอะไรบ้าง
มีขนาดต่างๆตอนนี้ปัจจุบันเรามีไซส์อยู่ที่
ที่มีขายกี่ขนาด
สามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้ว
สามสี่ห้า
ครับผมหกนิ้วนี่น้อย
ราคา เหรอราคาพอบอกได้ไหมสามนิ้วเท่าไหร่สี่นิ้วเท่าไหร่หกนิ้วเท่าไหร่ที่บอกว่าที่ออกจากนี่ไป
ได้ เบื้องต้นเบื้องต้นที่เราขายจากน้ำจากจากไม้ไผ่ที่มีการแช่น้ำยาแล้วเนี่ยอย่างสามนิ้วเนี่ยก็สองร้อยห้าสิบ
อ่าเบื้องต้นกัน อ่าสามนิ้วกี่บาท สามนิ้วสองร้อยห้าสิบสี่นิ้วล่ะ
สามนิ้วสองร้อย สี่ นิ้วสามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบ
สี่นิ้วสามร้อยอ่าแล้วสี่แล้วเมื่อกี้แล้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วล่ะ
ห้านิ้ว ห้านิ้วก็ขึ้นไปเป็นสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ขึ้นไปอย่างละนิดอย่างละนิดขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋ออ๋ออ๋อที่มีอยู่นะ
ใช่ใช่ อันนี้อันนี้คือในราคาณปัจจุบันนะจริงๆแล้วจริงๆแล้วไอ้ตัวใหญ่ๆนี้มันจะแพงหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวใหญ่ไม่ค่อยมีแล้ว
ราคา อืมหายาก
เราเราเราเอามาเป็นเป็นร้อย
อืม
ใหญ่นี่จะมีสักเล่มสองเล่มกันนั่นแหละใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าไม่เปอร์เซ็นต์มันต่ำประมาณไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอ
เปอร์เซ็นต์มันต่ำ ใช่ครับ ห้าหกนิ้วเนี่ยหน้าประมาณหน้าห้า
อ๋อโหหน้าตาขนาดไหน
ประมาณนี้ครับ
เนี่ย
ตัวนี้เลยครับ
โอ้โห นี่มาดูหน่อยผมเห็นไผ่ตรงใช่ไหมอันนี้
ครับผมไผ่ตรงครับอาจารย์
อ่าขายยังไงแนะนำหน่อย
ไผ่ตรง
อันนี้ออกไปอ่าหนูลง
ไผ่ตรงของผมนี่
ลงไปลงไป
อ่าตอนนี้เบื้องต้นเรามีไผ่ตรงอยู่ที่ขนาดธรรมดาก็มีทั้งหก หก หก หกเมตรก็มีหกเมตรยี่สิบเหมือนกันแต่ตอนนี้เราเหลือสามเมตรที่มีอยู่
เหรอ
ครับ
ความยาวใช่ไหม
ก็ธรรมดาเราขายหกเมตรอยู่ที่สตาร์ทที่สามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบ
อ๋อหกเมตร
ขึ้นใช่ครับ
ต่อหน้าล่ะหน้าเท่าไหร่
โอ้โหหน้าก็ประมาณโอ้โหหน้า
สี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้ว
ห้านิ้วหกนิ้วคือใช่สี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วขึ้นไปเลย
อ๋อ
สี่นิ้วน้อยส่วนใหญ่จะเป็นโอ้โหเป็นห้านิ้วขึ้นเลย
สามร้อยห้า อ่าทีนี้วางซางหม่นกับไผ่ตรงเนี่ยอะไรขายดีกว่ากันที่นี่
จริงๆปัจจุบันตอนนี้ที่เน้นขายที่สุดก็คือหนึ่งซางหม่นสองก็คือไผ่ลวกครับ
อ๋อไผ่ตรงนี่ไม่ค่อยได้เน้นเพราะไม่มีของหรือว่าไง
ไผ่ลวกขาย เอ่อไผ่ตรงที่ไม่ค่อยได้เน้นหนึ่งเป็นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็ที่คนที่จะซื้อจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทำเป็นโครงสร้างใหญ่ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ใช้ไม้ซางหม่นเป็นส่วนใหญ่มากกว่า
อ๋อ
ใช่ใช่
คือพื้นที่นี้จริงๆแล้วคืออาจจะมีไผ่ซางหม่นเยอะ
ถูกต้องครับมีเยอะ
นะหาง่ายไผ่ตรงกับหายากกว่าพูดง่ายเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่มีแต่ว่าขนาดมันใหญ่
เออมันก็เลยโอ้นี่นี่ นี่นี่นี่โครงสร้างเนาะเดี๋ยวให้เห็นสภาพ